สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเรานะคะ ในช่อง Family ศรีทับไทยนะคะ วันนี้วันนี้นะคะก็มีนะคะ แขกนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขององค์การสวนสัตว์นะคะ พามาชมช้างนะคะ ที่ซุ้มบ้านศรีทับไทยนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นช้างสีดอนะครับ สีดอจะมี คล้ายๆงาที่เป็นน้ำแหลมแต่ว่าขนาดเล็กเรียกว่าขนาย ขนายจะมีจะมีในเฉพาะตัวผู้ที่เป็นช้างสีดอกับช้างตัวเมียจะเรียกขนาย ตัวผู้ฮะเนี่ยมีอันนั้นคือจูเขา ฮะ
สีดอนี่คือช้างตัวผู้
ตัวผู้ที่ไม่มีงา
ที่ไม่ที่ไม่มีงา
ใช่ครับ ขนายเรียกว่าขนาย อ๋อที่ไม่ใช่ ไม่ใช่งาครับถ้างาจะเป็นขนาดใหญ่ งาจะเป็นขนาดใหญ่
แล้วช้างตัวผู้แบบนี้ที่ไม่มีงาเขาถือว่าเป็นช้างลักษณะผสมพันธุ์ได้ไหม
ผสมพันธุ์ได้ครับ
หมายถึงความหมายคือเขานิยมให้ผสมไหมมันเป็นยีนด้อย
อ๋อนิยมนิยมเหมือนกันนิยมเหมือนกันครับบางทีควานเขาอยากได้ อยากได้ช้างตัวเมีย ได้ตัวเมียแต่ว่าถ้าตัวผู้ก็ไม่เป็นไรก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ได้หรือว่ามารับงานต่างๆได้ก็เห็นว่าช้างสีดอจะมีลักษณะสูงใหญ่ แต่แต่ว่าไม่มีงา
ขาเขาจะยาว
ใช่
สูงใหญ่กว่าช้างช้างตัวผู้ธรรมดา
ไม่เรียกว่างาเนาะ ใช่คือช้างแอฟริกาจะมีจะมีงาทั้งตัวผู้ตัวเมีย จะต่างจากช้างเอเชียช้างไทยจะเป็นอยู่อยู่ในช้างเอเชีย ใช่จะลักษณะแตกต่างกัน มีครับมีแต่ว่า มีขนาด บางตัวไม่มีก็มี ใช่ เพราะฉะนั้นเวลาเราแยกก็คือหนึ่งเราดูที่อวัยวะเพศ ดูขนาดรูปร่าง ดูขนาด นะครับ ขนาดหญ้าที่กินก็คือหญ้าเนเปียปักช่องหนึ่ง
มีลูกเดี่ยวด้วยตากล้องต้องสองคนแล้วเธอก็ไปปีนตรงงา นั่งตรงงาใช่ไหม
รักเพื่อนมาก
สะบัดทิ้งกัน
อยากให้เพื่อนมีชีวิตกลับบ้าน
เราก็มาชมพ่อใหญ่กันต่อนะคะ
ใช่ตัวเดียวกันนะ สวัสดีครับ
นั่งรอก่อนนะคะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปหาช้างเชือกนะครับเราต้องสังเกตว่ามีควานอยู่หรือเปล่าเพราะว่าควานจะเป็นคนเดียวที่สามารถ
นั่งรอก่อนนะคะ
ช้างได้ครับ เพราะฉะนั้น โอเคตัวนี้ชื่อพลายศรีทับไทย พลายศรีทับไทยอายุเท่าไหร่
หมานนะคะ
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับถือว่าเป็นช้างที่
นก
ลักษณะ
จะได้เรียกชื่อถูก
แล้วก็ มีออกรายการมีถ่ายหนังอะไรบ้างเพชรเมนไทยแลนด์ครับ
เป็นไทยแลนด์กับ
อยากพ่อใหญ่แล้วพ่อใหญ่อยากไปเที่ยวสิงห์บุรี
ป๊อปปี้ แล้วก็องค์บากสาม
องค์บากด้วย
เดอะสกอร์เปียนคิงภาคสาม
ค่ะ
แล้วก็ละครช่องสามข้าวบดินทร์ครับ
ไม่ธรรมเออออกหลายเรื่องนะเนี่ย
ซุปเปอร์สตาร์ครับผม
ก็ก็คือก็คือ ถ้าถ้าเกิดสนใจอยากจะแบบขึ้นบ้านใหม่ งานบวชงานแต่งงานพิธีอะสามารถจ้างเขาไปได้
อันนี้เสื้อพ่อใหญ่นะครับที่เห็นนี่จำหน่ายนะครับผม
พ่อใหญ่คือช้างเรียกพ่อ
ครับ
อ่าเรียกพ่อใหญ่
ใหญ่
พ่อใหญ่เรียกพ่อใหญ่แต่ชื่อจริงก็ไพ SRITHAPTHAI
พ่อใหญ่
ห้าห้าสิบเอ็ดปี
อันนี้คืออายุอายุเยอะสุดในนี้ไหมคะ
ก็เยอะสุดครับผมเป็นครูอยู่แล้วครับ
เป็นปู่แล้ว
ก็คือคือในในบ้านนี้คือห้าสิบปี แต่ว่าช้างที่อายุอายุเยอะกว่านี้ก็มีแปดสิบแปดสิบถึงเก้าสิบปีก็มี
อายุพ่อใหญ่ไปซื้อถ้าเลขพ่อใหญ่ออกนะพ่อใหญ่ได้ไปเที่ยวสิงห์บุรีแน่นอน
ร้อยสาม อายุ
หา
ถ่ายตาก่อน
ไปสิงห์บุรีแน่นอนพ่อใหญ่รับปากพ่อใหญ่ก็อยากไป
ครับจะให้กอดกอดช้างแล้วก็ถ่าย
ไปเที่ยวบางระจันค่ะพ่อใหญ่ไปเที่ยวบาง
ทีละคน
ทีละคนก็ได้หรือว่าจะใช้คู่ใช้มา
ครอบครัวเรามาครอบครัวไหม
ร้อยไหม
ไป
ไม่ฉันไม่ไปก่อนด้วย
ทีละคู่น้องแม่
คือยังคิดท่าไม่ได้
ร้อย
เธอไปก่อนเลย
ร้อยร้อย ทีละคนนะครับกดกดอย่างเดียวเนาะ กดสวยเนาะ
ที
ละคู่ได้ไหม ได้ครับ ร้อยไปร้อย คนแรกมาเลยครับ
ซ้ายขวาเนาะ
ครับยกมือไหว้เขาก่อนนะครับผม มาเลย จับได้จับได้จับเลย โอ้ เล่น
สวยสวย
หนึ่งสองสามยิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้
สวย
เออ
ยืนหลบเสาไหมแม่
อุ้ย
มาเลยครับมาเลย
เขาแบบเขาเบาๆอ่ะ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้
ภาพไม่สวยเอาใหม่นะ
วางตรงนี้ก็ได้
เนี่ยก็ถ่ายเราไม่ใช่หรอ
ภาพไม่สวยเอาใหม่ได้
ได้หรือเปล่าอ่ะให้วางก่อน
จะยืนเฉยๆหรือว่าจะให้กอดด้วย
กอดไหมคะ
คิดก่อน
ไม่เข้าไปใหม่ได้ อีกด้านหนึ่งเลยจ้ะโอ้แดดโดนหน้าสวยเขาออร่าด้วยแหละ
แม่
แสงน่ะแม่ก็คือแม่เนาะ
เออเนี่ยท่า
เออจบเลยแจ้
แต่ท่านี้ถ่ายคู่สวยกว่า
ไม่มีอะไรให้กอดแล้วทีนี้
สวยสวยมากสวยมาก
เอานิ่ง เอา
เขาหิวหรือเอาอาหารกันไหมคะฉันขอเดียว
ด้วย
ขอถ่ายคู่กับพระอัน ไม่อยากได้ท่าเขายก ยกงวง
มากครับ
พระอังก็อังถ่ายคู่ก่อน ขอท่ายกงวงค่ะ
ได้ได้ได้ สองคนบอก ครับรอดมา รอดมาอีกคนนึง
รอดท้องช้าง
action บน สูง
ด้านบนเขารู้ด้วยอ่ะ
บน action สูง
หยกโอเคเลย สวยสวยสวยหยกสวย สวยสวยสวยระวังนะ
เดี๋ยวเราก็เฮียไหม
อยู่ไหนเอ้าเฮียอยู่นี่
ไม่เดี๋ยวเฮียไปถ่ายคู่เขาถ่ายเดียวก่อน
เอาเขาถ่ายเดียวก่อน
ถ่ายเดียวก่อนถ่ายเดียวแล้วจะถ่ายคู่
โอ้
ไม่ไม่ถ่ายคู่ เอาไหมท่านี้ แต่ชมชอบนะท่านี้
ไม่นะ
อันนี้โชว์เฉยไม่อยากให้เอาอันตราย
พอเถอะผ่านผลเพียงพอ
อันนี้ต้องท่าท่านี้ท่าไปเล่นนงบักครับ
อ๋อ
นงบักเมื่อสี่ห้าปีที่ผ่านมา ตรงเลยครับเปิดผลด้วยนะ มาครับเอาเอา เอาเอา
มีบอกมุมให้สั่ง
สวยนะคะภาพสวยงามมากเลย
เขาสวยนะ
เฮ้ยเอา
เขาได้รูปสวยๆหมวกบังข้างหน้านิดนึง
เอา
ต้องหน้าเออแสงหมวกบังแสงอ่ะ
เอาบิน
ถอดเลยไหมหมวกอ่ะ เฮ้ยท่าอยู่นี่
ได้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 
action เด้อ action เอาถ่ายครับ
อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายสวยอยู่แล้วไง
หยกหยกสวยหยกแล้วหยกมาตรงนี้
บนบน
ป๊าป๊าถ่ายคู่
action บน
ถ่ายเดียวก็ได้
หยกอ่ะหยกถ่ายให้เฮีย
อะไรเนี่ย โอ้ยตายเขาถอยไปไกลขนาดไหน
บน
ท้ายหมู่บ้าน
เออ
ไม่ได้บวยหลบให้หน่อย
โอ้ขอโทษขอโทษ
มันไกลมากอ่ะ
บน สูง
รอรอรอ
อ้าว
ยืนคู่กันนะ
ช่วยอีกทีได้ไหม
ผู้ชายขยับไปอีกนิดนึงเข้าไปข้างในครับเอา
อ๋อเออใช่ใช่
เออเอา
เต้พักคู่นางก็มา
ไหนๆก็
บน เดิน บนสูง อีกครั้งหนึ่ง บนรอ
เบียดเบียด
อ้าว
ถ่ายเดี่ยวบ้างไหมคะเดี่ยวเดี่ยว
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม อ่าท่านใดยังไม่ได้ครับ
ค่ะ
มามามา
เดี๋ยวเจอผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้เลยครับ
กดตรงไหนคะเดี๋ยว
กดกดตรงนี้ครับ
กดเลยใช่ไหม
ใช่ครับกดได้เลยครับ
เอา เอา
เดียวครับเดียวเดียว
One two action one two one two one
ภูมิกลับมาแกภูมิกลับ
ได้ครับ
ให้คุณเงยดูอะไรหน่อยมันก็ สวยเนี่ย ได้ไหม
เออแน่ อ่ากับผู้ใหญ่ใจดีกันเนี่ยนะจะเที่ยวจุยาบันช้าง SRITHAPTHAI จุดท้ายลูกนางพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI แน่แล้วก็นางจอยค่าหางช้างให้ครอบครัว FAMILY SRITHAPTHAI บุญตัวละหานอนช้างบุญจาบุญไหวเพื่อเนี่ย รายงานมือเดี๋ยวชกกันชัยเราเด้ออันนั้นก็ชกกันชัยอันก็ชกกันลาบเด้อเราชนะศัตรูโมมันเจนเทวะเจระเบอร์อันเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดใจกินไม่ไหวใช้ไม่หมดเด้ออันนั้นเจริญในภพทรัพย์ร่ำรวยเงินทองมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพระคุณกรรมมือบารมีพลังงานเพื่อในชาติเด้อ อ่ามามอบเลยครับคนนึงครับมอบไปใช้เลยครับถอย ถอยมา เวลามา ไปช้างครับเก็บ เก็บยืนให้ช้างครับเก็บ
ค่ะก็ มอบคะแนนนะคะสำหรับอาหารน้องช้างนะคะ
โอ้ขอบคุณครับผม ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ